สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube หนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาแกะพัสดุครับ มาครับ มาลุ้นด้วยกันว่าข้างในคืออะไร แกะเลยครับ ทำไมมัน ติดบอกว่า ระวังแตก เขาจะเขียนบอกว่าระวังแตก ว่า ปึ๊บ อันนี้กล่องเปล่าแล้วไม่มีอะไร นี่ ดูสิว่ามันคืออะไร ตรวจแล้ว แกะมาแล้วครับ <coughs> มาดูกันครับว่าข้างในคืออะไร ปั๊บ แทม เสื้อสูบครับ ของ เลื่อยยนต์เลื่อยตัดไม้ครับอู้อะไรหล่น ตัวนี้จะเป็นของ รุ่น สามพันแปดร้อย ครับ ตัวนี้จะเป็นของรุ่น สามพันแปดร้อย ของ New West สี่แปดแปด พัท ตัวนี้จะเป็นสองแหวนครับ ทนความร้อน หรือว่าร้อนไม่ดับ แล้วก็มี สลัก กับกิ๊บล็อกครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ลูกสูบครับ สี่สิบสอง มิล ตัวนี้จะเป็นลูกสูบ สี่สิบสอง มิล สวยครับ เสื้อสูบ สวยเลยครับ เสื้อสูบ ดูครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับของเดิมนะครับ ว่ามันตรงกันไหม ของเดิมนะครับ ของเดิม ตัวนี้ของเดิมติด ติดเครื่องมา ตัวนี้ของใหม่เพิ่งสั่งมานะครับ มาพูด ถึงเรื่องของเดิมครับ เพราะว่าของเดิมเกลียวหัวเทียนมันรูด ผมก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ เกลียวหัวเทียนมันรูด ผมก็เลยสั่งมาใหม่ ลูกสูบก็ขนาดเท่ากันครับผม ลูกสูบก็ขนาดเท่ากัน เทียบให้ดูครับ เทียบกันอย่างนี้นะครับ ขนาดเท่ากัน สี่สิบสองมิล มันจะ ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อนะครับเพราะว่ายี่ห้อนี้มัน ลูกสูบมัน สี่สิบสอง มิลแต่ ยี่ห้อทั่วไปคือเครื่อง สามพันแปดร้อย ลูกสูบมันอยู่ที่ สามสิบเก้า มิล ซึ่งผมได้สั่งมาแล้ว ลูกสูบ สามสิบเก้า มิลมาใช้ก็ มันก็ตัดไม้ได้แต่ว่ามันไม่ถึงใจมันไม่ มันไม่แรงเท่า ลูกใหญ่ มันไม่แรงเท่าลูกใหญ่ลูกโรงงาน ตัวนี้ถามว่าไปใส่ รุ่น สามพันแปดร้อย รุ่นอื่นได้ไหมใส่ได้ ใส่ได้ครับตัวนี้ ถ้า ท่านใดสนใจ ก็ คือท่านใดมี มีเครื่อง สามพันแปดร้อย อยู่แล้ว สามารถใส่ลูกใหญ่ได้ แนะนำแนะนำยี่ห้อนี้ครับ ลูกสูบ สี่สิบสอง มิล ใหญ่ ถึงใจแน่นอน ของแท้มันจะมีรหัสครับ มันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้ นี่ครับเปรียบเทียบกับ ของเดิม ถ้าเป็น ของเดิมโรงงานก็คือจะมีรหัส ตรงนี้แล้วก็ มีตราสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้คือมีมีเฉพาะรหัส แต่ไม่มีชื่อยี่ห้อคือมีชื่อแบรนด์ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ